สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมา แก้ปัญหาเรื่อง ไอตัวปั๊มลมอะค่ะ ที่ใส่ในตู้ปลานะ เวลาเราใช้งานแล้วอะค่ะ มันมีเสียงดังใช่ไหม เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูว่ามันดังยังไง ดังแบบถ้าอยู่ในห้องนอนก็คือนอนไม่หลับนะ นี่คือเสียงของมัน ใช่ไหม แล้วทีนี้ ใครที่มีตู้ปลาในห้อง หรือว่าเลี้ยงกุ้งเลี้ยงอะไรในห้อง นอนนะคะ ถ้าไม่อยากให้มันมีเสียงรบกวนเนี่ย จะมา สอนวิธีแก้ไขกันนะว่าจะทำยังไง ก่อนที่เราจะแก้ไขอะไรนะคะ เราก็ต้องเข้าใจกลไกของมันก่อนว่ามันทำงานยังไง เราถึงจะแก้ไขถูกนะคะว่าต้องแก้ไขตรงไหน โอเค นี่คือเสียงของมัน เห็นไหมคะว่า ไอ้ตรงนี้ด้านนี้จะสั่นแรงมากแล้วก็จะเสียงดังมาก ตรงนี้จะ สั่นเบานะ ซึ่งเสียงที่เกิดขึ้นนั่นก็คือเสียงของ เหล็กตัวนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ยไม่ได้ดูกล้องเลย เหล็กตัวนี้มันกระทบกับพลาสติกข้างใน ตรงนี้ เวลามันปั๊มนะคะ มันก็จะสะเทือนใช่ไหม เมื่อกี้ที่มันเห็นสั่นๆ ก็คือมันกระทบกันแบบนี้ มันก็เลยเสียงดัง โอเค จะมาแก้กันนะ อุปกรณ์ก็มีปืนกาวนะคะ ใช้ปืนกาวอย่างเดียวเลย ขั้นแรกไข น็อตออกก่อน แล้วก็ดึงมันออกมา โอเค ดึงมาแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะได้แบบนี้ เสียงที่มันดังเกิดจากการที่เนี่ยค่ะ เห็นไหมเอ่ย มันกระทบตัวนี้เนาะ เหล็กตัวเนี้ย วิธีแก้ไข ก็คือ หนูเนี่ยค่ะใช้ ปืนกาวยิงตรงที่ มันกระแทก เพื่อลดเสียงของมันนะ เห็นไหมคะ ค่ะ ได้มาใช่ไหมคะ ก็มาประกอบเหมือนเดิม สมมติว่าประกอบเสร็จแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ขันน็อตใช่ไหม ตัวที่หนูใช้อยู่ก็คือหนูจะถอดออกอันนึง ให้มันเหลืออยู่แค่ ตัวเดียว ปั๊มลมตัวเดียวนะคะ เพราะว่าที่หนูซื้อมาเนี่ย มันจะมีปั๊ม2อัน แล้วก็มันจะเสียงดังมาก อันนี้คือ หยอดปืนกาไปแล้ว ยิงปืนไปแล้ว ทีนี้จะมาลองใช้งานดู เสียบปลั๊กดูเลย เสียงจะเบาขึ้นนะคะ โอเค แต่ว่าข้อเสียของมันคือ มันจะปั๊มลมได้ไม่แรง คืออากาศที่ออกมาค่ะ จะไม่แรงเท่าเดิมนะ สำหรับคนที่ต้องการไม่อยากให้ ฟองมันออกมาเยอะ อากาศมันออกมาเยอะนะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ประกอบคืน แล้วก็ ใช้งานได้เลย